สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้คอลัมน์เปลวสีเงินนะครับตรงกับวันที่ 27 มีนาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับในหัวข้อที่ว่า เอากันด้านๆอย่างนั้นเลย คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้ครับบอกว่า ไฮยีน่าแห่งดงดิบมหาลัยแห่ออกมาเป็นฝูงเลยนะครับเผยตัวตนให้เห็นกันชัดๆในราวป่าวิชาการเมื่อวานนี้นับได้230 กว่าตัวด้วยกัน คำถามคือออกมาทำไม ก็ตามสูตรเดิมนะครับใช้คราบอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยหากินทางเข้าชื่อเป็นบัญชีหาง ส่วนจะเป็นหางอะไรนั้นก็ เติมกันเอาเองนะครับเพื่อกดดันจุฬา คงจะนึกว่าการ ดานหน้าออกมาเป็นฝูงใหญ่ชิบเนี่ยชาวบ้านเห็นต้องขี้หดตดหายสยบนบนอบไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรจะต้องถูกต้องใช่ต้องยอมตามพวกเขาทั้งนั้นเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่คน แต่เป็นศาสตราจารย์บ้างเป็นด็อกเตอร์บ้างเป็นอาจารย์บ้างเที่ยวสิงสถิตหากินตามมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างชาญวิทย์งี้ หน้ายาวด้วยคำว่าศาสตราจารย์พิเศษด็อกเตอร์ และยังต่อหางยาวด้วยคำว่าอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ความที่ไม่ใช่คนนี่แหละครับพวกหน้ายาวหลังยาวเหล่านี้แหละครับจึงชักนำคนไปในทางที่คนมีสำนึกในคนเนี่ยเขาไม่ทำกัน ตอนระบอบทักษิณคลองเมืองไม่มีนักวิชาการไม่มีจารย์มหาลัยคนไหนเลยที่ออกมาเห่ากันนะครับนอกจากหอนสรรเสริญคุณน้ำข้าวทักษิณอย่างเดียวเท่านั้นเพราะอะไร เพราะว่าทักษิณนี่ฉลาด เอาพวกที่ออกจากป่า6 ตุลาเนี่ยมาขุนเลี้ยงเป็นมือเป็นตีนทำงานให้กับพรรคช่วยทำให้ระบอบทักษิณคลองเมือง กลุ่ม6 ตุลาเติบโตอยู่ในสายสาขาอาชีพโดยเฉพาะสายครูสายอาจารย์เรียกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับกระจายไปตามมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ นอกจากกลุ่มอาจารย์ยุคทักษิณยังส่งไปกินตำแหน่งตามภาครัฐองค์กรภาครัฐและก็องค์กรเอกชนกึ่งรัฐเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาระบอบทักษิณคลองเมืองไม่ว่าจะเป็นยุคสมัครยุคสมชายยุคยิ่งลักษณ์ที่เป็นร่างทรงด้วยแล้วเนี่ยจะไม่เห็นหัวนักวิชาการ NGO โผล่ออกมาประท้วงมาเดินขบวนมาชุมนุมอย่างที่เป็นกันอยู่ในยุคนี้เลยนะครับ คือนอกจากจะออกมายกไข่ประคองแคม ถามว่ารัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยดีกว่าโปร่งใสกว่า ทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนเหนือกว่ารัฐบาลประยุทธ์อย่างนั้นเหรอครับ ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับเพราะว่าคนไม่เสียแต่จะเสียหมาครับกับทักษิณกับยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงขั้นติดดาวเลวระดับโลก แต่พวกจานเหล่านี้เนี่ยกลับหูหนวกตาบอดไม่ได้ยินและก็ไม่เห็นกัน จมูกอย่างเดียวครับที่ได้กลิ่นก็คือกลิ่นของเงิน เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องถามกันอีกนะครับว่าเพราะอะไรพวกจารย์จึงยึดมหาลัยเป็นรังโจร ฝึกปรือนิสิตนักศึกษาให้ออกมาล่มชาติล้มสถาบันกัน ล่มชาติล้มสถาบันนั้นเป้าใหญ่อยู่แล้วนะครับเป้ารองของเขาก็ทำกันเป็นขั้นตอนคู่ขนานกันไปอย่างเช่นผนึกกับกลุ่มพรรคการเมืองกลุ่ม NGO แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 เปิดประตูไปตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับแทนรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถามว่าจำเป็นนักหรอครับที่จะต้องฉีกของปัจจุบันทิ้งแล้วเขียนใหม่ คำตอบก็คือจำเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับพวกจารย์พวกนักวิชาการพวกพรรคการเมืองซึ่งเป็นทาสของระบอบทักษิณ อ้างเรื่องสวเรื่องวิธีการเลือกตั้งต่างๆนานาครับว่าไม่เป็นประชาธิปไตยต้องแก้ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ แค่ยกอ้างกลบเกลื่อนเป้าหมายที่แท้จริงเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคืออะไรคือที่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้ง ก็เพื่อคลายมัตราสั่งให้พวกสัมภเวสีทักษิณนั่นเองนะครับคือฉีกรัฐธรรมนูญปุ๊บจะส่งผลถึงกฎหมายลูกอีก10ฉบับต้องถูกฉีกทิ้งตามไปปั๊บ กฎหมายลูกนี่แหละครับ เป็นสายสิญจน์มัตราสังกันอยู่ ก็มีทั้งพรป.วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพรป.วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพรป.การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนี่แหละครับแค่ 2-3 ฉบับนี่ ไม่มีคดีของพวกโกงบ้านกินเมืองที่หนีไปเสวยสุขอยู่นอกประเทศก็จะหมดอายุความแห่กลับบ้านได้แบบเท่ๆกันเป็นแถวเลยไม่ต้องไปติดคุกกัน แล้วก็จะมาเข้าสู่วงจรอำนาจใหม่ลงสมัครสสเป็นรัฐบาลเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกันต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่มีปปช.ไม่มีกฎหมายจัดการพวกนักการเมืองโกงก็ไม่มีเรียกว่าหมดก้างขวางคอนะครับถ้าเกิดว่าทำสำเร็จตามนี้เนี่ยพวกมันก็จะตะโกนบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยเป็นประชาธิปไตยทันที เมื่อระบอบทักษิณกลับมาครองเมืองนะครับพวกจารแก๊งล้มเจ้าจะได้รับการอุ้มชูฟูฟักอู้ฟู่ด้วยอามิตรด้วยตำแหน่งแบ่งกันทั่วหน้าครับไม่ครบไม่เป็นไรจัดสรรงบประมาณตั้งหน่วยงานองค์กรใหม่เรียกว่ามีเมืองให้ครองอิ่มหมีเป็นหมูจมรำกันทุกตัวนะครับ ยิ่งพวก NGO ได้แล้วเนี่ยจะยิ่งกว่า 2499 อันธพาลครองเมืองด้วยซ้ำ คุณผู้ฟังครับการล้มสถาบันเปลี่ยนจากพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปเป็นระบบสาธารณะ ที่มีประธานาธิบดีขึ้นครองแทนนั้น เมื่อการฉีกรัฐธรรมนูญสำเร็จก็เท่ากับว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง การล้มง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ครับก็คุยกันซะยาวนะครับยังไม่ได้บอกเลยว่าพวกจารยกฝูงออกมาทำไมกันตั้ง 200-300 คน มาด้วยการเข้าชื่อยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรณีการตั้งกรรมการสอบนายณัฐพลใจจริง อ่านอารัมภบทเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกัน อารัมภบทบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าตามที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ดำเนินการเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ปริญญารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตของนายณัฐพลใจจริงปีการศึกษา 2552 เรื่อง การเมืองไทยสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามภายใต้ระเบียบโลกสหรัฐอเมริกาช่วงพ.ศ. 2491 ถึง 2500 โดยเริ่มต้นจากการที่บุคคลกลุ่มหนึ่งได้ตรวจสอบการอ้างอิงในเล่มวิทยานิพนธ์ดังกล่าว จนมีการร้องเรียนมายังบัณฑิตวิทยาลัยและนำไปสู่การออกคำสั่งระงับการเผยแพร่วิทยานิพนธ์ การดำเนินการเพื่อถอดถอนปริญญาการตั้งกรรมการสอบแบบปิดลับ การเคลื่อนไหวโจมตีของสมาคมและเครือข่ายต่างๆอาทิสถาบันทิศทางไทยกลุ่มจุฬาพิทักษ์ธรรมมาจนกระทั่งการฟ้องร้องคดีแพ่งของตัวแทนราชสกุลรังสิตต่อนายณัฐพลผู้เขียน รองศาสตราจารย์กุลดาเกตบุญชู อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันผู้ตีพิมพ์เผยแพร่ นักวิชาการ 239 คนนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา 25 คนและบุคคล ในสาขาอาชีพอื่นอีก 15 คนดังมีรายนามชื่อข้างท้ายจดหมายฉบับนี้รู้สึกกังวลใจเป็นอย่างยิ่งกับการดำเนินการตั้งแต่ต้นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและขอเสนอข้อคิดเห็นประกอบการพิจารณาและตัดสินใจของผู้บริหารมหาวิทยาลัยและผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในกรณีดังกล่าวดังต่อไปนี้ จุด คุณเปลบอกว่าก็ร่ายยาวกันไปนะครับอุ้มช้างลอดรูเข็มไปแล้ว7รอบเขาพระสุเมรุแล้วก็ลงท้ายให้เห็นว่า239ลิ้นไก่จานพวกนี้ อาศัยเหตุอันได้แสดงมาโดยลำดับพวกเราจึงขอเรียนมายังท่านเพื่อโปรดพิจารณายุติการสอบสวนกรณีวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลใจจริงเพื่อธำรงเกียรติภูมิแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะสถาบันอุดมศึกษาของประเทศขอแสดงความนับถือ คุณเปลวจบอย่างนี้ครับบอกว่า อ่านเหตุผลเขาแล้วเนี่ยแสบสีข้าง จนอยากจะร้องว่าขบวนหางได้ทุเรศทุเรศ